เจ้าของสวนเพิ่นครับอ้ายผมนี่ มือเล่ามาแบบพามนะครับผมชุดขาววันพระ
โอ้
<laughs> นะครับ อ้าวแนะนำตัวหน่อยพี่แนะนำตัวหน่อย
แม่เลือดออก
ครับสวัสดีครับผมคุณครูวันชัยธาลีรักษ์
ครับผม
ครับผู้ดูแล สวนบัวขาวตั้งแต่ปี
สวนไผ่บัวขาว
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาแต่ก่อนเป็นสถานีวิทยุชุมชน
โอ้โห ครับ
ท้องถิ่นไทยสวนไผ่บัวขาวครับแต่ก่อน
อ่า ครับผม
ตอนนี้ก็มีแต่สวนไผ่บัวขาว
ครับ
อย่างเดียวไม่มีสถานีวิทยุแล้วครับตอนนี้ครับ
ในสวนมีอะไรบ้างครับในสวนพี่
โอ้ก็มีมากมายหลายอย่างนะครับมีทั้งมะพร้าว
ครับ
มีทั้งน้อยนา มีทั้งกล้วย แล้วก็มีไผ่
โอ
ไผ่ครับไผ่
้ ไผ่ก็มีเนาะ
ไผ่ก็มี
มีปลาด้วย
ครับมีกล้วย
มีปลาด้วย
มีน้อยหน่ามี
ในน้ำมีปลา
อินทผลัมมะพร้าว
อินทผลัม
โอ้หลาย
มะพร้าวยี่สิบสี่ต้น
ครับมะพร้าวมียี่สิบสี่ต้น
หวังว่าเกษียณแล้วจะมามาดูแล
สิเกษียณเราจะมาจัดอยู่ตรงนี้เต็มเต็ม
จะมาเป็นพระฤาษีบนเกาะแก้วพิสดาร
<laughs> ซิวก็แก้ววิสดารพี่เขาจะมีอารมณ์ขัน นะครับนี่ครับปลานะครับ ปลาก็หลายพี่น้องปลาก็เยอะ มีปลาในทองมีปลาตะเพียน ปลากดด้วยเนาะ
ปลา
เออนี่ครับง่อยกระปอดกระแปดนี่กบพี่น้องกบกบ เห็นบ่ครับพี่น้องกบกบ
กบอันนี้กบมันอึดมาก
กบอะไรลูกอ่านั้นโอ้ใครเป็นคนให้อาหารปลาเนี่ยน้องพึก
กบ ให้ลองให้ลองให้ปลามันมาเข้าอ่ะ
ตรงไหนลูก
เนี่ย
อ๋อใครเป็นคนยกยอ
กลัวแล้วมันยกได้ครั้งเดียวแค่
พี่พีกยกยอมันมันตื่นแล้วมันตกใจแล้วบ่ถึกมัน
ตอนแรกมันมันขึ้นอยู่อ่ะ
มันมากินเป็น
เลย
ตอนแรกมันขึ้นแล้วมันก็กระโดดออกอะค่ะ
ไดล่ะ
แล้วอาหารมันยังเยอะมันก็เลยไม่กินเนาะ นะพี่ตันก็
ถ้าจะไปทำคลองให้ทำให้ไปทำสระให้โจ๊กนาให้โจ๊กอ้อมแบบนี้
ตกปลา ครับ
โนนก็ได้ใช้ประโยชน์
ห้องใส่ไก่ครับขนาดความกว้างถามพี่วันชัยแล้วสองเมตรนะครับลึกเมตรห้าสิบ
สองเมตรครับลึกเมตรห้าสิบ
ต้องเอา
ลึกเมตรห้าสิบคือลึกกว่า
อ่าท่วมหัวหนูเลยลูก
ต้องอะไรคะประจันกับปลูก
ใช่
ปลาก็โตไวครับหลอดไฟนี่เพิ่นเอาหล่อแมลงให้มันตกลงไป
ผักยามแรงมา
ถือว่าล่ะ มันแคบมันแคบ
มันมันมันยอประทันเลยค่ะมันโต
มันต้องสะดุ้งกว้างกว่านี้ อันนั้นเด้สะอันนั้นบ่อพักหยังปลาลูกปลาบ่ตัวนี้
อันผักลูกปลากดตอนที่ซื้อซื้อปลากด้มานะ
โอ อันนี้บ่อพักลูกปลากด
เจอลูกนกอยู่ในสระด้วย
จะเอาปลากดแต่ว่าปล่อยลงแล้วมันโตแล้ว
ครับ
อ่ะ
ผมผมบ่ได้พักเลยผมปล่อยลงให้หน้าเลยไหม
แม่
อันนั้นป่าพอว่ามีป่าใหญ่ไงอันนี้มันมีป่า
ครับ
แม่
ใหญ่อยู่แล้ว
เจอลูกนกอยู่ในสระด้วยอ่ะ
หมูปลาตะเพียนครับ
ไหนลูกนกสุภาพร
เรามาศึกษาดูงานนะครับเนาะของเอื้อยเพิ่น
ฮะ
ไหนลูกนก
ปูนาปลาเพิ่น
ไม่ใช่
มันคืออะไรล่ะ
นะครับ
ไม่รู้
เพื่อที่สิเอาไปพัฒนาของเฮานะครับเนาะ โอ้คักคักคัก
ต้องเอาให้ได้
จังหน่อยสนุกกินเลยนี่
มันตัวใหญ่
ยกให้เร็ว เอาว่าพี่เอาดำมันว่าพี่
ต้องตะปุ่นมันจะสีได้
เอาไปลองเล่นส้ระนู้นดิ
โอ สุดยอดเลย
ตะโน้นอ่ะได้แน่นอนแต่นั้นมันมันไม่กลัวอันนั้น
ไปไปไป ไปกันดีกว่าไป
นะครับกล้วยแล้วก็งามงามมีแต่หวีใหญ่ๆได้น้อง
ทนไม่ไหวแล้วไปเล่นสระนู้น
กล้วยเราก็ได้
ขายอยู่เมื่อปีระวังเลยพวก
ขายกล้วยอยู่เบิดปีว่าซั่น
จ้าไว้หนู
มีโต๊ะให้นั่งด้วย
อันนี้ยกปลานะครับยังบ่ถือครับมันสะดุ้งหน่อย
โอ้บ่ได้เลยค่ะ
สะดุ้งที่มันบ่ค่าดอกต้องสะดุ้งห่างๆปลามันโตใหญ่แล้ว
ไป ไปเล่นสระนู้นกันดีกว่า
นี่ครับ
เดินไปทางนี้
โอ้ดูครับสุดยอดเลยสวนยางพาราแล้วก็มีจักไรก็พี่ยี่สิบไร่วะ
บ่จ้ะยางพาราเจ็ดแปดไร่
เจ็ดเป็นไรที่ดินรวมทั้งหมดนี่เจ็ดสิบไร่ครับ
แม่เอาขึ้นเลยเราจะไปอีกสระนึง
เจ้าของที่หลายที่สุดในตำบลนี่แหละครับบ้านโพนนี่ครับผมท่านอาจารย์
ได้น้อยได้หนึ่งคนอื่นเขายังได้หลาย
น้อยๆบ่ โอ้ผลปลาในท้องก็มีคน
แม่เอาขึ้นมา
คุณไปไหน
จะไปเล่นอีกสระนึง
สุดยอดเลยน้องพึกให้อาหารปลาเลยลูก
ปลาบึกก็มีป่ะ
มีปลาบึกด้วยเหรอ
ระวังนะระวัง
ใช่
โอ้โหตรงไหนลูก
ระวังระวังตก
เออปลาบึกก็มีนะ
อยากไปเล่นอีกสระนึง
อืม
ตัวใหญ่กว่า
เดี๋ยวจะพาไปดูสระโน้นแหละสระเลี้ยงกุ้ง
อืม
โอ้เลี้ยงกุ้งกับ
นั่น
ก็เป็นปลา
กุ้งยังล่ะโอ้เบิ่งปลาใกล้ๆฮะนะ
กุ้งฝอยค่ะพี่พี่ละเคาะบอเลี้ยง
บ่ต้องตั้งลงเลิกนะตั้งหิมๆนะปลามันเข้าไปความมันจึงยกทัน
ยกประทานเมืองเลย
โยกทำไมพีค
จ้างก็บ่ทันเลยโอ้ดอง
น่าเดาออกแล้วพี่
ได้
ไอ้ดอง
มานี้ได้แน่นอน
เมื่อกี้ปลามันวิ่ง
มันกระโดดออก
เมื่อกี้ปลากระโดดออกใช่ไหมหมา
มันกระโดดข้าม
ไม่กินมันไม่กินเลย
วิ่งมาอย่างไวเลย
สุดยอดอ้าวเดี๋ยวพ่อจะยกให้นี่มา เดี๋ยวพ่อจะลองยก
เอาไปเอาให้พ่อไปฆ่าตรงนู้น
ระวัง
พ่อรับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังตกนะลูก
เบิ้งเบิ้ง